คุยอะไรสัตว์ควรตีนไหลเหี้ยตูต่อยไม่เหี้ยคุยมึงใหญ่เหี้ยคุยมึงใหญ่ไงสัตว์แล้วมึงก็ตัดหำทิ้งเลยสัตว์คุยอะไรเหี้ย
อุ้ยขวดเต็มหน้ากูเลยเหี้ย
โคตรโหดโคตรโหด
สวัสดีครับเรามาอยู่ในเกมมือถือนะครับเกมนี้มันเป็นเกมที่คุยกันได้นะครับ เกมไหนคุยกันได้ผมก็แม่งก็เล่นให้หมดเลยนะครับเพราะว่าแม่งยิ่งคุยกันได้ยิ่งมีความเกรียนสูงนะครับอ่ะเกมนี้นะฮะสามารถดาวน์โหลดได้ด้านล่างคลิปนะครับผมจะทิ้งลิงก์ให้นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกราฟิกกันก่อนว่าแม่งกราฟิกเป็นเทพขนาดไหนนี่อะไรเนี่ยมันคืออะไร
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ กดคลิกกดคลิกคลิก
เก็บไงอ่ะ อ๋อคลิกอ๋อเนี่ยมันจะได้อะไรอ่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ ไม่เคยมาเล่นกันก่อนนะเนี่ยไอบอลชวนมาเล่นผมว่าเกมนี้แม่งน่าคือแบบสนุกดีมากอ่ะมันเกมนัวๆฮะ
มันจะได้บัฟ
อร่อย บ้านผมมาแหละนัว อ๋อไอที่เราเจ็บอ่ะมันเป็นเหมือนพลังแท้ป่ะ
อืม
โอ้ยกูขอได้ป่ะเพื่อน
มันเป็นเหมือนบัฟ
อ๋อมันเป็นอันตีนี่ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอนั่งมาตีก่อน มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอลมาแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรจะเยอะขนาดนั้น
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวกูวิ่งออกผมสามารถวิ่งวอล์กได้ฮะหนี กูขอใช้มาตี้ก่อนเพื่อนมึงสู้ไปก่อน ไอตัวไอตัวบอลมึงสายแทงป่ะไอเหี้ยมาอีกแล้ว
ดาเมจ
ถ้ามึงถึกจังวะ
เลเวลเลเวลเท่าไหร่
อ๋อเลือดเออเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ใช้มาตี้ใช้มาตี้ใช้มาตี้
แต่มาตีกัน
ทั้งมาตี้เฮ้ยกูขอได้ป่ะเพื่อน
อย่าเพิ่งเก็บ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 
ทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่งเก็บนั่งมาตีก่อนไม่นั่งมาตีก่อนเดี๋ยวมอนเกิด
ทำไมอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรกูอันติกูมันแรงแรงกล้าอยู่เพื่อน
ไอ้นี่
อ่ะอันติ ยังไงเพื่อน โอเคป่ะโอเคป่ะ โอเคป่ะ
มานั่งมาเตะเฮ้ยเดี๋ยวเจอบอสแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
ไอ้มาแล้วโอ้โหหน้าโจรกดบัฟก่อน
มึง กูใช้มาตี้อยู่เพื่อน กูใช้มาตี้อยู่
กด ผมเดียวไม่ได้
กูใช้มาตี้อยู่เพื่อน สู้ไปก่อนเพื่อน
เดียวไม่ได้
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว อ่ะ อ่านี่ไง เรียบร้อยเอ้ามันตายง่ายอย่างวะแค่นี้ ไอ้เหี้ยบอสใหญ่เหรอ แค่นี้
ตัวกูตีแรงไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอมึงแล้วมึงคุยเลยแม่เย็ดฮะต่อยไว้ไอ้สัตว์อ่าเอาคืนเอาคืนดิ อะไรวะ โคตรเอ๋อเลย
ไอ้เหี้ยไม่มีใครคุยเลยสัส
ไม่คุยกับเราเลยอ่ะ
ไอ้ห่าย้าย ย้ายเมืองย้ายเมือง
อุตส่าห์แกล้งเถียงกันแล้วเนี่ย
ไปยุ่ยยวนอะไรสักอย่างเนี่ยเมืองข้างล่างสุดเลย
เออ
สัตว์ต่อยก็ต่อยเฮีย
สัตว์ต่อยก็ต่อยเหี้ย
แต่ก็ต่อย
เอาดิเอาดิจับดิกูมาคุยกับมึงแล้ว
เออเอาจัดดิเฮ้ยเราลืมมันเราลืมมันลืมด่าลืมด่า
เอ้ยเดี๋ยว
แล้ว แล้วมึงเสือกอะไรไอ้ไข่ลิงกัง เฮ้ยบอลสวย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 เอาเอาคืนนี้เอาคืนนี้มึงลอง
อะไรคะพวกเธอคะอะไรคะ
คุยเด็กดอกไอ้เหี้ย
เอ้ย
คุยเด็กดอกไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเป็นไงวะ
อ้าวกูเหง่าอ่ะกูพูดไม่ได้เหรอ
เออกูกูพูดไม่ได้เหรอเฮ้ยสำเนียงแปลกเหรอเฮ้ยอ้าว เฮ้ยมันหกวิเลยมันดีเลยอยู่ดีเลยอยู่แป๊บนึง อ่ะ
เด็กไอ้เหี้ยเด็กดอกไม่ตอบกูไอ้ย่าไอ้
เฮ้ยมามาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะทำไมอะ เออเหี้ยเก๋าสัตว์เอาที่ยังไม่ออกไป ไม่ให้พูดอะไอ้ลิงกัง <laughs> ไม่ให้พูดไอ้ลิงกังอะดู
นะคะ มาดิสัตว์ต่อยกูไม่
อุ้ยเด็กเอาเรื่องว่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยเด็กดอกเด็กดอก เด็กดอกเด็กดอกไอ้เด็กดอก เด็กดอกเด็กดอกไอ้เด็กดอก
เฮ้ยเอาเรื่องอ่ะเด็กแม่งเอาเรื่องอ่ะ
เด็กไอ้เอาเรื่องอะ
<laughs> โอเควะฮะ
ไอ้พวกเด็กหัวครัวเย็นแน่
คุยหน้าหีไงกูเจอนะไอสัตว์โอ้ยอันนี้มันทีมนี่หว่าไอสัตว์ขอโทษครับผมขอบคุณครับ
อันยอง
ฮะ ครับผม
ไอ้ไอ้ไอ้ด่าดิด่าดิอันยองเหี้ยอะไรด่าดิด่าดิของกูดีเลยอยู่
อันยองเหรอ <laughs> เดี๋ยวอันยองเหรอ
เออ เอออันยอง อย่ามาแก้ว
อันยองเดี๋ยว อันยองหน้ามึงเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวต่อยหน้าให้
ควยอะไรสัตว์ควรตีนเหรอไอ้เหี้ยตู่ต่อยไม่เหี้ยคุยมึงใหญ่เหี้ยควยมึงใหญ่ไงสัตว์แล้วมึงก็ตัดหำทิ้งเลยสัตว์ควยอะไรเหี้ย
อุ้ยขวดเต็มหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
โคตรโหดโคตรโหด
เอาดิ
ไอ้เหี้ยเด็กกว่าโหดอ่ะ
เด็กแม่งด่าโหดไปไอ้เหี้ย เอาเอาดิเอาดิเอาดิสักสักสักนัดดิเพื่อนสอนสอนเอาดิเพื่อน
เออ
ส่งส่งส่งบอลโหดไปดิ เอาแบบเจ็บๆเนี่ยไอ้สอนหน่อยเพื่อน
ควยอะไรไอเด็กหูควยเย็นแม่เกาไว้ซาควยอะไรไอเด็กหูควยเย็นแม่
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเด็กเป็ดมึงเอาไงฮะเท่าไหร่คุย เยี่ยโคตรเก่าอะไรเหี้ย ไหนดูดิ
กูไม่เย็ดแม่มึงไอ้สัตว์มึงอะเย็ดแม่ตัวเอง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเว้ย
โอ
มาแล้วเว้ย้
ยกูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเล่นบทโหดเลยไหมเฮ้ยไม่เล่นพ่อเล่นแม่ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดดราม่า
ก็ไม่เท่าไรหรอกเก้านิ้วครึ่ง
เอ้ยเกานิ้วขึ้น
ไอ้เก้านิ้วครึ่งเก้านิ้วครึ่ง ไอ้แถวนี้แม่งเถื่อน
เท่าแขน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันดีเลยว่ะเหี้ยเดี๋ยวรอกัน
ที่ด่าๆกันเนี่ยมีใครอยู่จังหวัดเดียวกับผมบ้างครับ
โพโพ <laughs> กูจะรู้ไหมพวกเนี้ยว่าไหน
มันอยู่จังหวัดอะไรวะไอ้เหี้ย
มึงจะกูจะรู้กับมึงไหมมึงอยู่จังหวัดไหนเนี่ยฮะไอ้คุย ไอ้เหี้ยคนปากดีเลย
ไอ้เหี้ยไอ้
คนปากดีเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอดีกว่าเฮ้ยกูแม่งปากหมาว่ะ
นายไม่เอ่ยจังหวัดละแล้วใครจะรู้ว่าอยู่จังหวัดอะไร
เออ
เฮ้ยเอาว่ะเริ่มเริ่มคุยกันดีๆแล้วว่ะ
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยดีๆอ่ะเราเราเราเปลี่ยนบทบอลบอลบอลเราเปลี่ยนบทดีกว่า
วัดไหนวัดไหน
บอลเราเปลี่ยนบทเอาแบบเป็นบทผู้ดีกัน
เออพี่โกป๋องนี่จังหวัดอะไรครับ
กบกบ
ระยองครับผม
ระยองเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูบอกว่ากูเป็นคนระยองเฮ้ยจังหวัดเดียวกันครับผมเป็นคนระยองเหมือนกันครับขอโทษครับผมที่ผมด่าคุณครับ <laughs> ไอ้เหี้ยคนเด็กดีเลยไอ้เหี้ย
อยู่ชลบุรี ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกู
หืม
อ่ะเดี๋ยวกูบอกเนี่ยใครถามใครถาม
ฮะฮะแล้วแล้วแล้วเดี๋ยว มันมีการขำกันด้วยกูฮาไปไอ้เหี้ย
เออผมว่าห่างไกลกันมากเลยครับผมอยู่ภาคเหนือนะพี่
เอ้ยเฮ้ยทำไมมันมันมันพูดมันพูดเพราะอย่างไรไอ้เด็กเป็ด <laughs> ไอ้เด็กเป็ดมันกลับเป็นคนดีแล้วเหรอ
ใครถาม
ฮะ เอาเอาดีๆนะ เอาลองลองพูดดีๆเดี๋ยวบอล <coughs> ฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยว
ยังดีเลยอยู่เลยเหี้ย
ฮัลโหลครับ มีมีผมขอเพิ่มเพื่อนได้ไหมครับ
ผมไม่ได้ว่าใครด่าผมครับผมแค่หาเพื่อน
เฮ้ยหาเพื่อนว่ะเราต้องมีเพื่อนแล้วล่ะบอล
เอ้ย
เราต้องมีเพื่อนแล้วแหละ นะมามามาเดี๋ยวกู เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมึงลองพูดดิบอลบอกว่าเฮ้ยเราเพิ่มเพื่อนนายได้ไหมอะอะไรประมาณนั้นเอาดิเพื่อน
ยังดีเลยอยู่เลย มันดีเลยอยู่
เอา delay เหรอ กูประดาน delay อยู่ประมาณสิบกว่าวิอะ
กูยังกูยี่สิบหกวิอ่ะ
เดี๋ยวเราส่งสติกเกอร์ได้ปะ
ส่งได้ส่งได้
ส่งไปไม่ได้เอาตอน delay นะ ไม่ไม่
ส่งได้
เออเอาอย่างนี้ดีกว่าเฮ้ยผมผมขอเพิ่มเพื่อนคุณได้ไหมอะครับ อ่า
อยู่ระยองนี่อยู่แถวไหนครับ
ชิบหายแล้วบอลเรือยองเท่าไหนวะ <laughs> กูกูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่ได้คนจะลองระยองนี่มัน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหาหาอำเภอได้ไหมหาอำเภอให้ให้กูหน่อยบอล
กู
อำเภอระยอง
ได้ได้ได้
เออเอาอำเภอเมืองวะ
ไม่
ไอไอเอ elephant มันอยู่ไหนวะ
อันนี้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 
ไอไอไอ elephant elephant อะไรของมันเมื่อกี้มันด่าผมอะ
ไอ้โอ้ยบอลมันมัน
โอ้โหมันกวนตีนอะไรพี่อยากตีมา
โอ้ยอยากจะตีมึงเหรอ
ไอ้เมื่อแค่สิบเจ็ดอะคนตีได้ปะ
ไอ้เหี้ย
แค่สิบเจ็ดอะ
ไอ้บอลเดี๋ยวบอล
สู้เรายี่สิบสี่ได้
คุยคุยอะไรคุยอะไร
ไอ้เหี้ยไอ้บอล
เอ้คุยอะไร กูว่ากูอยู่เงียบๆแล้วเสร็จเสร็จเรียก
บ้านเกิดผมจันทบุรีครับแต่ผมมาอยู่ระยองนานแล้ว
อ๋อเฮ้ยบอลมันเอาอ่ะบอลมันด่ามันด่ามึงอ่ะบอลไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูนั่งของกูอยู่เงียบๆแล้วนะเออกูอุตส่าห์ไม่ด่าไอ้เหี้ยอยากให้กูด่าไอ้สัส กูไม่เข้าใจเลย อำเภออำเภอ
แล้วมึงคุยอะไร เด็กคอไหม
โอ
มึงคุยอะไร
้ยอุ้ยเอาเรื่องว่ะ
มึงเหรอเด็กเหอะหมอยมึง
มันจะมันจะสวย
ไอ้เหี้ยกูกูกูอุตส่าห์นั่งอยู่เฉยๆนะไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งก็เรียกมาให้กูด่าต่อไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีพัทยาค่ะเป็นผู้หญิงเหรอวะ น่ากลัว <laughs> เขาบอกน่ากลัว ไอ้เหี้ยเอาเรื่องอ่ะ ไอ้แม่ง
ไม่ใช่กูเว้ย
ไม่ใช่กูไหม
เสียงมึงอะใช่เลยไอเด็กดัก
อะไรวะ
เสียงมึงอะใช่เลยไอเด็กดัก
แม่งฮาไป เฮ้ย
เออไม่ใช่กูเว้ยกูไม่ใช่เด็ก
เฮ้ยเรามาพูดกันดีๆดีกว่าเราไม่ต้องด่ากันละสังคมเกมเราต้องแบบเป็นสุภาพบุรุษกันหน่อย เออดูเป็นคนหล่อขึ้นมา
เสียงแม่งอย่างกับตุ๊ด
<laughs> เสียงมันเกี่ยวกับตุ๊ด เฮ้ยมันว่ามันว่าเราเหรอ เย็ดแม่
เสียงใครวะ
เฮ้ยเฮ้ย มา เฮ้ยบอลบอลสักบทเพลงได้บอลเอาแบบ จั๊วๆเลย
โจโจ้ไอ้คืออะไร
ใครด่าก็อยากกดเข้าไปฟัง
พี่ลองเงียบๆกันดิเดี๋ยวก็เจอไอ้ตัวปัญหา
เอ้ยเราพี่เลย เดี๋ยวเจอตัวปัญหาเหี้ย เราเลยสัตว์ เฮ้ยบอล
ไอ้กูเปลี่ยนชื่อได้กูไม่กลัว
เราเราเลย
โทษทีนะคะ ถึงจะมีดอเด็ก แต่ก็ไม่ใช่ว่าเด็กดอกขนาดนั้นนะคะ โอ้โห อีดอกเอ้ย
คุยอะไรสัตว์เอายังไงยังไงไง
โอ
เออ้
ยเอาเรื่องว่ะ
คนเราเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยหน้าหีมาเลย
นี่แม่งเรา
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอาไงสัตว์
ไอ้เหี้ยว่าท้องไข่ ว่าขอเราจะท้องไข่
เห็นปะเจอแล้วไอ้ตัวปัญหา
ไอ้เหี้ยด่า
เจอแล้วตัวปัญหา ใครตัวปัญหาวะ
กูเองไอ้เหี้ยด่ากู แม่งด่ากันมันดีมากเลยโอเคก็พอแค่นี้ก่อนกูว่าพอแค่นี้ก่อนไอ้เหี้ยคลิปมันยาวพอแล้วหากิวอยู่ครับว่างครับเดี๋ยวกูด่ากิว กิวแม่งดิ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเปลี่ยน
ไอ้เหี้ยหนีเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวมันด่าลุมด่ากูไอ้เหี้ยมาหนีหนีหนีไอ้สัตว์มาหนีหนีไอ้สัตว์มันลุมด่ากูไอ้
เสียเย็นกลับบ้านคนบ้านไฟไหม้ ไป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 ย้ายเมืองย้ายเมืองย้ายเมืองกันดีกว่า
ย้ายเมืองไอ้เหี้ยพอแล้วไอ้สัตว์พอพอเลิกเกรียน
ไปเมือง ไปไปเมืองข้างบนอ่ะไอเมืองเชียงเชียงหยางอะไรเนี่ยไป
กูออกมาแล้วเนี่ยอ่ะพอพอแค่นี้แหละ